สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุธและเพื่อนนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ ในหนังสือวแปดสี่ห้าลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เป็นเรื่องอนุมัติยกเว้น และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติตามกฎกระทรวง กำหนดพัสดุ แล้วก็วิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ ที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน ฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหนังสือฉบับนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือแจ้งเวียนเนี่ย ก็จะให้มีผลใช้บังคับกับการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ได้เผยแพร่ ประกาศและก็เอกสารเชิญชวน หรือหนังสือเชิญชวน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เป็นต้นไป หนังสือฉบับนี้ออกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง กันยาก็คือวันพรุ่งนี้ ก็คือมีผล ของการใช้บังคับในการจัดซื้อจัดจ้างที่เผยแพร่ ประกาศ และก็เอกสารเชิญชวนหรือหนังสือเชิญชวนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสาร ที่เป็นหนังสือที่พูดถึงอยู่นี้นะครับ ในช่องซ้ายมือก็คือสำหรับท่านที่ กำลังเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารในส่วนของงานคลังนะครับ อันนี้คือเรื่องของงานคลัง นะครับ ส่วนในช่องขวามือนะครับด้านนี้ครับก็คือเรื่องของกฎหมายทั่วไปนะครับ ที่เป็นกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นสื่อกลางที่จะให้ท่านได้เจอกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงาน ท่านเข้ารวมกลุ่มแล้วท่านก็สื่อสารพูดคุยกันได้เลยนะครับ มาดูครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ้างอิงตาม หนังสือ ว วแหวน แปดสี่ห้า ได้เลยนะครับ ซึ่งในข้อที่สามเนี่ย ได้บอกเอาไว้ว่า หนังสือแจ้งเวียนฉบับนี้นะครับ ให้ใช้บังคับกับการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ได้เผยแพร่ประกาศแล้วก็เชิญชวน หรือหนังสือเชิญชวนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ คือคลิปนี้ออกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ถ้าเกิดท่านเจอคลิปนี้ย้อนหลังเนี่ยก็คือมีผลละ คือวันที่ทำคลิปอธิบายนี้ก็คืออยู่ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิ่งที่นำมาบอกกล่าวท่านในวันนี้นะครับก็คือคู่มือในการปฏิบัติ แต่ว่าเป็นคู่มือตาม กฎกระทรวงในการกำหนดพัสดุแล้วก็วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง ที่รัฐต้องส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนฉบับที่สองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องขออนุญาตนะครับเพื่อให้ท่านได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตาม คู่มือในการปฏิบัติตามกฎกระทรวงเนี่ยขออนุญาตนำพาท่านมาทำความเข้าใจไปตาม เอกสารฉบับนี้เลย ในเจตนารมณ์ของ การออกกฎกระทรวงในการกำหนดพัสดุและก็วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง พัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริม หรือว่าสนับสนุน ฉบับที่สองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเจตนาอยู่สองกรณี ตามหนังสือฉบับนี้เลยนะครับ หนึ่งก็คือการส่งเสริมการจัดซื้อจัดจ้างผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อม โดยให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ตามรายการสินค้าหรือว่าการบริการที่มีรายชื่อ ตามที่ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมหรือว่าสสวได้ขึ้นบัญชีไว้ โดยให้ใช้เงินงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ ของงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างที่อยู่ในบัญชี รายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ซึ่งการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนต้องแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับ ในลักษณะที่หนึ่งนะครับก็คือการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ในเชิงพื้นที่ โดยพิจารณาจากกรณีที่ หน่วยการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นหน่วยที่ได้รับงบประมาณแล้วก็ผู้ใช้พัสดุนั่นเอง ให้พิจารณาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ในพื้นที่ของหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อน ประการที่สองครับกรณีที่หน่วยงาน จัดซื้อจัดจ้างเป็นหน่วยที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ และเมื่อได้รับพัสดุ หน่วยงานในการจัดซื้อจัดจ้างจะต้องจัดสรรพัสดุไปให้ผู้ใช้พัสดุซึ่งอยู่ต่างพื้นที่ ให้พิจารณาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ในพื้นที่ของหน่วยงานที่ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เอาให้ดีนะ ในกรณีที่หนึ่งเนี่ยในกรณีข้อที่สองเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ย หน่วยงานจัดซื้อจัดจ้างเป็นหน่วยงานที่รับการจัดสรรงบประมาณ เมื่อได้รับพัสดุแล้ว หน่วยจัดซื้อจัดจ้างจะต้องจัดสรรงบประมาณไปให้ ผู้ใช้พัสดุที่อยู่ต่างพื้นที่ กรณีนี้ให้พิจารณาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส เนี่ยในพื้นที่ของหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ก็คือดูที่ ต้นทางของของหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณไม่ได้ไปดูที่หน่วยงานที่ที่ใช้พัสดุ กรณีที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุด หนึ่งจุดสาม กรณีที่หน่วยจัดซื้อจัดจ้างไม่ใช่หน่วยงานที่รับการจัดสรรงบประมาณ เป็นเพียงผู้ดำเนินการในการจัดซื้อจัดจ้างแทนหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแห่งอื่น โดยเมื่อจัดซื้อจัดจ้างแล้วหน่วยงานจัดซื้อจัดจ้างต้องจัดสรรพัสดุไปให้กับหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณนั้นๆให้พิจารณาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ในพื้นที่ของหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ นั่นก็คือดูที่หน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นหลัก ในประการที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ ครับ กรณีที่หน่วยงานจัดซื้อจัดจ้างเป็นหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแต่ต้องจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ เพื่อไปใช้ในพื้นที่อื่น ซึ่งไม่ใช่ที่ ตั้งหน่วยจัดซื้อจัดจ้างตั้งอยู่ ก็ให้พิจารณาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ในพื้นที่ที่จะไปใช้พัสดุนั้น โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ในกรณีที่หน่วยจัดซื้อจัดจ้างเป็นหน่วยที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ แต่ต้องจัดซื้อจัดจ้างเพื่อไปใช้ในพื้นที่อื่นซึ่งไม่ใช่พื้นที่ หน่วยจัดซื้อจัดจ้างตั้งอยู่ ให้พิจารณาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่ที่ จะไปใช้พัสดุนั้น ทำความเข้าใจนะครับ ในประการต่อมาครับ การส่งเสริมการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่ผลิตภายในประเทศ ซึ่งเป็นการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนให้ใช้สินค้าที่ผลิตภายในประเทศ และก็การให้แต้มต่อผู้ประกอบการไทย หรือว่า เอ็ม ไอ ที Make in Thailand นะผู้ประกอบการไทย เอ็ม ไอ ที หรือว่า Make in Thailand นะครับในการเสนอราคาที่สูงกว่าราคาต่ำสุดของผู้ประกอบการจากต่างประเทศไม่เกินร้อยละสาม โดยกำหนดงาน ออกเป็นสามประเภทนะครับ สอง จุดหนึ่ง ครับกรณีการจัดซื้อให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อพัสดุที่ผลิตภายในประเทศครับ สองจุดสอง กรณีการจัดจ้างงานก่อสร้างให้หน่วยงานของรัฐกำหนดรายละเอียดในรูปแบบรายการงานก่อสร้างว่า ให้ใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของพัสดุที่จะใช้ในการก่อสร้าง โดยใช้เหล็กหรือว่าเหล็กกล้าที่เป็นพัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศก่อน ซึ่งต้องไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ ของปริมาณเหล็กหรือเหล็กกล้าที่ใช้ในงานก่อสร้างทั้งหมดในครั้งนั้น หากการใช้เหล็กหรือเหล็กกล้าแล้วยังไม่ครบร้อยละของมูลค่าที่กำหนด ให้ใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ ให้หน่วยงานของรัฐใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ ประเภทอื่นเพื่อให้ครบร้อยละหกสิบ สองจุดสาม ครับ กรณีการจ้างที่ไม่ใช่การจ้างก่อสร้าง ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดในขอบเขตของงาน หรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ ที่จะใช้ในการจ้าง ว่าจะใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ของพัสดุที่จะใช้ในการจ้าง หลักการตรงนี้นะครับ ใช้บังคับสำหรับการจัดซื้อ การจัดจ้างก่อสร้าง การจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้าง และการเช่าสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่ใช้กับการจ้างที่ปรึกษา และก็การจ้างออกแบบหรือว่าการควบคุมงานก่อสร้าง ปัญหาการสมยอมกันในเรื่องของการเสนอราคาครับ ในเรื่องของปัญหาการสมยอมกันในเรื่องของการเสนอราคา เนื่องจากได้รับการร้องเรียนว่ากรณีที่กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ว่าหากมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ได้ขึ้นทะเบียนสินค้า แล้วก็งานบริการตรงกับหน่วยงานของรัฐ จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในจังหวัดที่หน่วยงานของรัฐผู้จัดซื้อจัดจ้างตั้งอยู่ไม่น้อยกว่าสามราย ให้จัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ในจังหวัดที่หน่วยงานของรัฐตั้งอยู่ก่อน โดยในงานจ้างก่อสร้างจังหวัดที่ไม่มีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส แต่ต่อมาได้มีผู้รวมตัวกันเป็นผู้ประกอบการไปดำเนินการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส เพื่อให้เกิดสิทธิ์ภายในกลุ่มของตนเองในการเชิญเข้ามายื่นข้อเสนอก่อน จึงเป็นการสมยอมกัน เพื่อให้เกิดสิทธิ์ดังกล่าว ก่อให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงแก้ไขให้เปลี่ยนจากเดิมครับ ให้เชิญผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้ามาเสนอราคาโดยวิธีการคัดเลือกไม่น้อยกว่าสามราย แก้ไขให้เป็นให้เชิญผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส เข้ามาเสนอราคาโดยวิธีการคัดเลือกไม่น้อยกว่าหกราย ในเรื่องของการเตรียมการครับ ในเรื่องของการเตรียมการ การคำนวณงบประมาณร้อยละสามสิบของงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ให้หน่วยงานของรัฐคำนวณจากงบประมาณของรายการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างณวันที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณทุกครั้ง โดยให้หน่วยงานของรัฐนำรายการพัสดุที่จะจัดซื้อจัดจ้างไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ของสสวว่า รายการพัสดุที่จะจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวตรงกับรายการสินค้าหรือบริการที่สสวได้ขึ้นทะเบียนไว้หรือไม่ และก็รายการพัสดุที่ตรงกับการขึ้นทะเบียนนั้นมีจำนวนกี่รายการ เป็นมูลค่าเท่าไหร่ เพื่อนำข้อมูลตรงนี้ไปจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส แล้วก็นำข้อมูลไปกำหนดเอาไว้ในตารางภาคผนวกในในแนบท้ายต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่มีผลใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปครับเราจะมาดูตัวอย่างครับว่าการคำนวณเป็นอย่างไรรายละเอียดตัวอย่างเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปท่านจะมาได้ดูรายละเอียดเรื่องของตัวอย่างนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับปุ่มสีแดงๆด้านล่างขวามือนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับหากท่านต้องการไฟล์เอกสารนี้ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่บอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็ทักมาว่าขอไฟล์เอกสารที่มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยนะครับแล้วส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์นะครับในคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพบกับพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ